กะเพรารสเด็ดนะจ๊ะ เอฟ ซี วันนี้นำเสนอกะเพราเป็ดกาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองดูสินั่นน่ะชิ้นส่วนเป็ดแช่แข็งนะคะโอ้โห นะคะ ลำพังหมูสับมันไม่จ้ามาเปลี่ยนมากินเป็ดมั่งจะได้ร้องกาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองโอ้โห นะคะ กะเพราเป็ดจัดว่าเด็ดต้องกะเพราของเจ๊ปอยนะวังม่วงนะคะ อยากซิมก็มาเด้อผู้ใดอยากก็มา หอมชุยทุยทุยทุยผัดไว้ก่อนค่ะเวลากินก็หุงข้าวแล้วก็ค่อยๆตักราดนะเพราะกลิ่นมันแห้งๆตอนนี้เราก็จะฝาปิดไว้แล้วนะคะอืมเพราะว่าเดี๋ยวกลิ่นมันจะออกหมดเดี๋ยวเวลากินมันจะไม่หอม ต้องเอาฝาปิดไว้เข้าใจบ้าง เนี่ยกันฝุ่นลงด้วยร้อนๆเนี่ยเพิ่ง ปิดแก๊สเดี๋ยวนี้เลยค่ะโอ้โหป้าปอยไม่ได้สวยอย่างเดียวนะคะ ผัดกะเพราเป็ดก็ไม่เป็นสองรองใคร <laughs> ขี้โม้แต่ว่าสวยก็สวยเนาะก็สวยก็ยังคนสั่งกะหลายมาจากกะเพราเป็ดกาบกาบกาบเป็ดสับนะคะเนี่ย ซื้อมาอย่างดีเลยเป็ดสับเห็นไหมเนี่ยชิ้นส่วนเป็ดแช่แข็งอ่ะปิดฝาไว้แล้ว เพราะ